นมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ ท่านประธานที่เคารพแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน กระผมนายเทิดศักดิ์เง่าปุ่นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สาขามนุษยศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์สาขาศิลปะและการแสดง ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการล่ำลอง ทรงและเชิญและทรงดวงวิญญาณของ คุณยายนวลจันทร์ดวงจันทร์ขอเชิญท่านรับชมณโอกาสนี้ครับ โอ้ย โอ้ยละน้อง ละบุญเอ๋ย บุญกุศลที่ศรัทธาเพิ่นทำนั้น เพื่อทรงดวงวิญญาณ อัญญาทานได้ยืนบอง ละผมประนมมือขอเชิญวิญญาณมารับรู้ โอ้ยบุญสิโยง สู่ที่วาง แปลงแนวทางเอ่ย โอ้ยน้อยละนาง ลาสาธุเด้อผู้ข้าขอนอบน้อมก้มเกศนอเกษา ขอสมมายมมนะลาสะผู้สังการวิญญาณไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสถิตอยู่ภายใต้บริเวณยมโลกท่านเจ้าภาพเพิ่นได้อุปโลกให้ผู้ข้ามาจ่าเว้าดอกเก้าขัน เชิญวิญญาณกลับสู่บ้านมารับส่วนกองบุญตัวผู้ข้าเป็นทูตบังคมทูลท่านพญายม เจ้า เอาวิญญาณไปไว้ ทางใด พอหู ข่าว โอ้ ยนอมท่านสอบสวนเรื่องเล่ามีกรรมเวรมากหน่อยหรือหลายแต่ดอกสำใด ละพ่อสิกลับบ้านได้มารับส่วนของกุศลบ่นอดวงวิญญาณลอยวนอยู่บ่อนใดนอเดี๋ยวนี้หรือแม่นมีพญาใดดึงไว้จตุโลทั้งสี่พระตถารัฐะ พระวิรุฬหะพระวิรูปักขะพระกุเวลาลาที่เห็นบ่ให้ทรงมา และท่านสี่ท่านเป็นผู้กล้าหัวหน้าใหญ่เมืองผี มีวิญญาณลอยมา ลอยมา แน่บ่นออัญญาทานให้กลับขึ้นมาบ้านรับกุศลผลทาน อัญญาทานได้จัดแจง แต่งข้าวปลาอาหาร ข้าวหวานไว้เรียบร้อย ขันมาแล้ว จงรับทานขันมาแล้ว จงรับทาน ดวงวิญญาณเอ่ย โอ้ยน้อยละนาม เออ เออเออ เออ ขออัญเชิญวิญญาณท่าน ผู้จา ท่าน ลำบากยากเข็ญเป็นไฉน ผู้อยู่หลังยังเป็นห่วงและอาลัย ท่านจากไปใจหงุดหงิด คิดนา วรณ์ เออ เออ วิญญาณนั้น จงเฮหัน คืนมา ก่อน มารับพรท่านเจ้า คุณ บุญกุศล จงย้อนกลับ รับส่วนบุญเป็นทุนตน ญาติทุกคนยังเป็นห่วงดวงวิญ ญาณ บริขารได้จัดไว้ ทั้งปัจจัยคู่สุยางเป็นเสบียงเดินทางทั้งอาภรณ์และเสื้อผ้าญาติหาไว้คู่สุแนว วิญญาณได้รับแล้วให้หายห่วงยามเดินทางเป็นพลังคอยหนุนส่วนบุญสินำเพิ่มสินำเติมพลังให้ ไปสวรรค์ได้โดยง่าย บุญกุศลทั้งหลายของหมู่ญาติพี่น้องสินำป้องดอกทรงทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบข้างทั้งเจ้าถิ่นภูมิสถานส่งวิญญาณคุณยายดวงจันทร์ไปถึงคุณยายนวลจันทร์ไปถึงทั่วแดนโอ้ยแม่ ฟัง สัพพยุทั้งหาจตุโรทั้งสี่เชิญพระแม่ธรณีขอส่วนบุญไว้อ้อมป้อมถนอมให้ว่าใส่มือหลักคือในมือเศร้าสิตักบาทนอจังหันสังฆทานถวายสงฆ์อนุโมทนาด้วย เพื่ออำนวยผลให้ ไปดี บ่มี ตาม โอ้ ยนอมเมื่อท่านได้รับทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อท่านมีความสุขขอให้สุขน้อยยิ่งยิ่งขอให้สุขน้อยยิ่งยิ่ง ทวี คืน สู่ สวรรค์ทวี คืน สู่ สวรรค์ไป นานนานเอ้ยโอ้ยน้อยละนาม สาธุหากว่าดวงวิญญาณของคุณยายนวลจันทร์ดวงจันทร์มีจริง ขอจงกลับมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานญาติพี่น้องได้บำเพ็ญเรียบร้อยแล้ว หรือว่าดวงวิญญาณของคุณยายนวลจันทร์ดวงจันทร์ติดภารกิจอยู่เมืองยมโลกประการหนึ่งประการใด บ่สามารถที่จะกลับมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ได้ก็ขอฝากพระแม่ธรณีจงนำเอาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ถึงยังดวงวิญญาณของคุณยายนวลจันทร์ดวงจันทร์ หากดวงวิญญาณของท่านได้รับทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากดวงวิญญาณของคุณยายนวลจันทร์ดวงจันทร์ได้รับสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุ